เป็นผู้ซอย สันใหญ่ๆ ผ่าบักทุเรียน ผ่าเองคือสิรอให้มัน
ต้องให้มันลงนำที่ ต้องให้มันลงนำร่องมันเด้อพี่น้อง มันจั่งสิบ่ถืกเม็ดมันนะครับ ต้องลงในร่องนะครับ โอ้ นี่บ่ตรงกันเลย ร่องมันถืกเม็ดแล้วมันนอนเนาะ
อ๋อ นี่มันเมินบ่เนี่ย มันคือกัน เอาร่วมกันเบิ่งว่ามันสิ
หน่วยใหญ่ครับ มีดกับมีดมือสอง
หน่วยงามบ่ นวลงามบ่
อาจสิบ่คมปานใด จับอันนี้ไว้ให้แน่ แต่ละชิ้นก็สิออกมาประมาณนี้นะครับเนาะ เพียงออกเป็นลักษณะนี้ มันหน่วยใหญ่พี่น้อง ลักษณะนี้
พูเดียวนี่เป็นกิโลนี่ ออกมาแล้วพูหนึ่ง นี่แง้มเบิ่งว่ามันสุกหรือบ่สุก มันนิ่มพอดีแหละ บ่สุก บ่แม่นนิ่มดอก มันพอดี นี่
ครับนี่ครับ เนื้อไก่ฉีกเขาว่า เนื้อไก่ฉีก
มันบ่ทันได้สุกปานนี้คุณ
เนื้อไก่ฉีกแล้วแต่คนชอบนะครับ
เดี๋ยวๆ ว่าคันมันส่ำนี้ต้องกินมื้ออื่นนำก็ได้
แล้วก็มาไล่แบบนี้ออกกันครับพี่น้อง ตีนมัน บ่ให้มันติด ครับผม
สองพูกินบ่หมดดอก เดี๋ยวกินมื้ออื่นนำพู สองพูนี่
ก็มาลักษณะนี้ เอาสิมาเปิด ลักษณะนี้ที่เอาเข้าเลิกบ่ได้เลยครับ มันสิไปถึงเม็ดมันนะครับ เราต้องเอาระดับนั้นออก
เอาปึ๊บ ไปเบิ่งมันเนื้องามบ่
นี่ฉีกออกมาประมาณนี้ครับ
ว้าว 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 เนื้ออย่างสวยเลย
นี่ครับ
บ่กินเละเลยค่ะ กินแบบว่ากรอบนอกนุ่มใน
สมัยผมไปขายอยู่แผงนี่ ผมเฮ็ดนี่ โอ้ย
คุย คุย อย่ามาคุยหลาย
มือปอกติดระดับหมดเลยครับ เบิ่งสิว่าเสียนั่นนี่ สิว่า
โอ้ สวยงาม สวยงาม ป้าด งามอีหลีตัวนี้ ป้าด เฮ็ดเป็น
เดี๋ยวสิเบิ่งพูต่อไปเพิ่น เดี๋ยวเบิ่งพูต่อไปพี่น้อง เบิ่งพูว่าการที่ผม นี่ก็ใส่จานไว้ก่อน เปียกมันกินบ่ได้เด้พี่น้อง เฮามาเบิ่งพูนี่เนาะ พูใหญ่นี่ พูใหญ่ พูใหญ่ คันเฮาได้พูมาระดับนี้แล้ว คันเฮาสิมากรีดเลยนี่ บางครั้งเม็ดมันสิติดนะครับ เฮาต้องเลือกเอาขวนมันออกก่อน
ปอกดีๆ ปอกดีๆ
เอา
นี่คือเอาใจนี่มันออกก่อน มันปอกยากเลย บ่ปอกเองเลย ใส่ผู้ซอยปอกสู้กิน
มีดสิบ่คมปานใดนะครับมื้อนี้
บ่ลับมีดเลยนะ
เป็นมีดมือสองครับ
บ่แม่นมีดแม่ค้าเนาะ
คันมีด คันมีดขายอยู่ระดับแผงเลยแท้ ต้องมีเป็นมีดใหม่
โอ้ พูบักใหญ่เลย พูนี่สิบ่เป็นโลเหมือนกัน หน่วยนี่ก็ 7 กิโลเนาะ
พอเฮามาเฮ็ดออกแบบนี้แล้ว เฮาก็สิมากรีดนี่นะครับ กรีดกลางพูนะครับ กลางพู แต่ว่าด้วยความนั้นอย่าให้มันถืกเม็ดเด้อครับ มันสิบ่สวย
เอากรีดลงมาเบิ่งบัด แบบไหน
แต่ก็ต้องให้มันเปียกมันขาดเนาะครับ ถ้างั้นมันสิแงะบ่ออก
เอาเบิ่งเม็ดนี้มันงามคือเม็ดนั่นบ่ ว้าว งามคักงาม
เม็ดใหญ่ครับผม นี่เม็ดใหญ่มาก
<laughs> เม็ดนี้กินสามคนก็บ่หมด ตัวนี้เม็ดบักใหญ่เลย กรอบนอกนุ่มในนะคะ ชอบกินแบบนี้ เนี่ย เอามาเบิ่ง มาเบิ่ง โอ้ย งามคักงามแน่ สะใจเลยลูกนี่ทุเรียน
ครับผม
นี่
เบิ่งครับ พี่น้องอยากบ่ นี่ครับ เอาออกแล้วมันก็สิเป็นลักษณะนี้ครับ เป็นพู แล้วบัดนี้เฮาก็สิใช้มีดกรีด อุ้ย นี่มันแยกออกเป็นพู มันก็สิได้สามเม็ดนะครับ นี่เม็ดใหญ่มาก กรีดเข้าไปจังซี่ แยกไว้ ยามกินมันค่อยกินง่ายพี่น้อง นี่เนื้อไข่ฉีกเนาะ คันคนชอบส่ำนี่กรอบ กรอบๆ นี่เขาสิกินประมาณนี้ ก็ฝากติดตามคลิปแกะทุเรียนของบ่าวบำรุงไว้นะครับเด้อพี่น้อง นี่ ก็เหลือนี่อาจสิกินให้มันนุ่มกว่านี้จักหน่อย เป็นพรุ่งมื้ออื่น มื้ออื่นพี่น้อง มื้ออื่น อีกเครื่องหนึ่งนะครับ หน่วยนี่ประมาณ 7 โลพี่น้อง หมอนทองครับ หมอนทอง หมอนทองพี่น้อง เอามาใส่ถ้วย สองพู <laughs> ล้นจานเลย ล้นจานเลย
จานมะกอก
สองพูล้นจานครับ สองพูล้นจาน
เต็มจานมะกอกแล้วพี่น้อง
นี่แค่สองพูเนาะครับเนาะ เดี๋ยวคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวคลิปต่อไปบ่าวบำรุงก็สิไปอยู่แผงที่ลูกชายครับ เพิ่นขายอยู่ปากแซงครับ แผงผลไม้ปากแซงจังหวัดจันทบุรี เป็นแผงผลไม้ที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดจันทบุรีนะครับ มีชื่อเสียงดี ขอบคุณครับ